สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาดูวิธีการเปลี่ยน ก๊อกน้ำ นะครับสำหรับสายฉีดชำระนะครับ ก็คือตัวเนี้ย ชำรุดนะครับ ก็คือเกลียวหักคาเลยนะครับ หักคาเนี้ยหนึ่ง แล้วก็ ตัวเนี้ยงอ ก็เกลียวหักคานะฮะเนื่องจากผุ ก็เดี๋ยวเราจะ เปลี่ยน ใหม่หมดเลยนะครับ ตัวนี้คืออุปกรณ์ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ งอ นะครับ แล้วก็เทปพันเกลียว นะฮะ ตัวหนึ่ง ชุดใหม่เลยนะครับตัวนี้ ของแฮง ขยับพอบิด ได้นะครับ ออกแล้วนะครับ นี่นะครับออกมาแล้ว นี่คือชุดที่มันหักคานะครับ เราจะเปลี่ยนใหม่ นี่นะครับวาล์ว เราจะเอาเทปพันเกลียวพันนี่นะครับ พันหัวท้าย แล้วก็ พันตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะใส่ข้องอเข้าไป นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ถอดตัวนี้ก่อนนะครับ นี่เครื่องมือเรานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาออกนะครับ นี่นะครับ นี่คือชุดใหม่นะครับ ต่อเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ต่อเข้าไป ตัวนี้ก็ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขันแน่นเรียบร้อยนะครับ ก็คือเปลี่ยนข้องอ เปลี่ยนบอลวาล์ว ก็เปลี่ยนสายใหม่นะครับ ตัวนี้ เราจะเทสนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝาก ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ ในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ